สวัสดีครับ อยู่กับ Varinthorn's Channel นะครับผม วันนี้เป็นวันที่ ห้า แล้วเนาะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่เราเล่นกัน วันนี้เปิดตัวมาด้วยหน้าอัปเกรดฮีโร่เลย พอดีฮีโร่ผมของพี่โจ๊กนะ unlock ได้เลเวลสี่แล้ว แต่อยากให้ดูมุมหน้านิดนึงเนี่ย วันนี้ รู้สึกว่า unlock เลเวลสี่นี้แพงขึ้นนิดนึงเนาะ รอบนี้ปกติมันหนึ่งกว่าๆเลยอะ รอบนี้เป็น สามจุดห้าหนึ่ง เลย ฉะนั้นเพื่อนๆอาจจะต้องเตรียมเงิน บี เอ็น พี เอช ไว้มากหน่อยนะ เพราะว่า ถ้าเรา ถ้าเรา unlock แล้วเรา จะสู้ไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ unlock นะ อ่า เหมือนจะเป็นอย่างนี้ เหมือนกับเขาบังคับให้เรา unlock ก่อน อืม ก็ เดี๋ยวพี่โจกำลัง กำลังอัปเกรดอยู่เนาะ ก็แล้วเดี๋ยวสรุปไปได้วันนี้สั้นๆ วันนี้คงไม่คลิปยาวเนาะ เพราะว่าวันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย วันนี้ก็แค่สู้ไปตามธรรมดานะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งแล้วกันครับเพื่อนๆ เอาละครับ ตอนนี้มันก็ขึ้น transaction successful แล้วเนาะ ก็น่าจะแปลว่าเรา อัปเกรดได้แล้ว อ่า หน้าจอเขาอาจจะยัง ยังไม่ไปตามเรา เราก็ใช้วิธี back กลับไปอีกทีหนึ่ง นะ แล้วก็ กลับเข้ามาใหม่ นี่ก็จะเป็นเลเวลห้าแล้วเนาะ โอเค พี่โจ้ขอใช้สู้ก่อนแล้วกันนะ ก็ วันนี้สิ่งที่เราเข้ามาใหม่ก็คือตัวนี้นะ แท็ก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ เนี่ย ก็คือเขาเขาจะมีว่าระยะเวลาเราเหลืออีกกี่วันที่เราจะเคลมได้ แล้วถ้าเราเคลมเราจะเสียแท็กเท่าไหร่ อย่างที่บอกครับว่าถ้า สิบ วันเนาะ มันจะไม่เสีย อ่า ตอนนี้พี่โจเข้ามาได้ประมาณสัก สอง สาม สองวันกว่าใช่ไหม สองสามวัน อ่า มันก็ยังจะเสียอยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่ะ ขอลองสู้เลยดีกว่า ก็ขอเริ่มที่ตัวนักธนูเนาะ สู้บอส แล้วเดี๋ยวพี่โจไปตัด ตัดไปที่ผลการต่อสู้เลยแล้วกันนะ จะได้ไม่ยาว โอเคครับผม วันนี้ก็สู้น่าจะหมดแล้วเนาะ โอ้ยโชคดีมากเลย มาได้สู้บอสตอนสุดท้ายชนะ วันนี้ฮีโร่ตัวนี้ของพี่โจ๊กนะ โซเยอร์นะ แพ้ทั้งวันเลย อ่าฮะ อ่ะ โอเค พี่โจ๊กก็เริ่มหมดแล้ว ก็เดี๋ยวคงจะไปรออีกที เช้าพรุ่งนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูสรุปกันดีกว่าว่าวันนี้ อ่า พี่โจ๊กเล่นแล้วได้ยังไงบ้างนะ ก็ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ที่สู้ยังไม่มาเนาะ ที่ผลที่สู้ อันนี้จะเป็นลูกน้องอยู่ เดี๋ยว รอแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวรอมา เดี๋ยวพี่โจ๊กมาอัปเดตอีกทีนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ Battle Log อัปเดตมาหมดแล้วเนาะ พี่ยกสรุปตามนี้นะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด อ่า ก็ มีสู้ทั้งหมด หก ครั้งเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็มีตอนรอบเช้ากับรอบ อ่า รอบบ่ายกับรอบค่ำเนาะ วันนี้กว่าเลือดจะเต็มมันสายแล้ว พี่โจก็เลยเล่น เล่นดึกนิดนึงวันนี้ ก็วันนี้โชคดีกว่า ก็คือ สู้ สาม ครั้ง อ่า สู้บอส หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สู้บอส ห้า ครั้งนะ ชนะ สอง ครั้ง แพ้ สอง ครั้ง อ่ะ แพ้ สาม ครั้งเนาะ แล้วก็สู้ลูกน้องอีกรอบ อีกรอบหนึ่งชนะ อ่า ก็รวมค่าแก๊สทุกอย่างอ่ะครับเป็นไวไฟพี่โจนะครับ โอเค วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด อ่า เดี๋ยวพี่ยกซูมให้ นี่เนาะ ก็กลับมาดูไฟล์เราเหมือนเดิม ทีนี้วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด อ่า ตัวเลขที่ใส่นะ ก็ขอสรุปในสิ่งที่พี่โจเคยบอกไปแล้วนะ อันนี้คือค่าแก๊ส อ่า อันนี้คือที่บอกว่าเราเล่น หก ครั้งเนาะ ชนะ สาม ครั้ง แล้วก็แพ้ สาม ครั้ง มีทั้งบอสทั้งลูกน้องนะ รายได้วันนี้ก็ดีหน่อย ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ ดีกว่าเมื่อวาน เมื่อวานอยู่ หนึ่งพัน นิดนึง สรุปเมื่อวานพี่โจ๊กเล่นตอนกลางคืนได้อีก สอง รอบนะ ก็เลยเมื่อวานที่จาก เจ็ดร้อย เนี่ย วันนี้มันขึ้นมาเป็น หนึ่งพัน กับเจ็ดสิบเอ็ด ละ สรุปรายได้ทั้งหมดเนาะ วันแรก สามพัน วันที่สอง หนึ่งพันหนึ่ง วันที่สามพันสี่ วันที่สี่พันกับเจ็ดสิบเอ็ด นะ ก็ ก็ยังดีไม่ต่ำกว่าพัน แล้วก็วันนี้วันที่ห้าเนาะ โชคดีหน่อยได้มา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะ อ่า รวมทั้งหมดตอนนี้พี่โจ๊กมี bnb อยู่แล้ว ศูนย์จุดสี่ห้าสี่ เนาะ ค่าแก๊สเสียไป ศูนย์จุดศูนย์สอง แล้วก็ พอหักลบไปแล้วก็เจอ ศูนย์จุดสี่สาม นะ นี่ยังไม่รวมค่าที่ต้องโดนเคลมออกหักอีก ตอนนี้พี่โจ๊กโดนอยู่ประมาณสัก สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนาะ โอเค ทีนี้มาดูอันนี้ที่พี่โจ๊กเพิ่มเติมมาให้เป็นสรุปนะ ก็คือราคา bnb ยึดวันที่ สิบเก้า ที่พี่โจ๊กทำนะ ก็คือยังเป็น หนึ่งหมื่นเก้าพัน อยู่เนาะ รายได้รวมตอนนี้ แปดพัน ครึ่งเกือบครึ่งทางแล้วเนาะ แล้วก็เล่นมาแล้ว ห้า วัน เฉลี่ยใช้เฉลี่ยนะครับ ใช้เฉลี่ยก็คือรายได้เฉลี่ยต่อวันตอนนี้วันไหนมากวันไหนน้อยเนี่ย เนื่องจากวันแรกพี่โจได้มากไง พอเฉลี่ยต่อวันมันก็ เฉลี่ยตอนนี้ตกวันละ พันหก พันหกร้อยสี่สิบ บาทประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นระยะเวลาคือทุนเฉลี่ยนะ ก็คือเอาเอาทุนที่เราลงทั้งหมด เอาทุนที่เราลงทั้งหมดหารด้วยรายได้เฉลี่ยเนี่ยก็จะเป็นประมาณสัก สิบสอง วันนะตอนนี้นะ พี่โยกเล่นมาได้ ห้า วันละ ก็เหลืออีกประมาณอีกประมาณสัก เจ็ดแปด วันเนาะก็คืนทุน โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็อย่างที่บอกก็คือ พี่โจ๊กมีการอัพเลเวลเป็นเลเวลสี่นะ ซึ่งใช้ค่าแก๊สเยอะ ตอนแรกนึกว่าใช้เท่ากันทุกเลเวลเนาะก็ก็ไม่ได้เท่ากัน แล้วสิ่งที่ระบบอัปเดตมานะ ตอนนี้ถ้าด้านบนขวาเนี่ยระบบจะมีเรื่อง tag โชว์มาให้เราแล้วว่า เขาจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงศูนย์นะ ก็ตามระยะเวลาประมาณ สิบ วันเนาะ อย่างอื่นก็ไม่ได้มีอะไรทำมากแล้วครับ เดี๋ยวเรามารอติดตามพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันวันที่ หก กับเกม BNB Hero ครับผม อย่าลืมช่วยพี่โจ๊กกดไลค์กดแชร์ แล้วถ้ามีอะไรคอมเมนต์ถามมาข้างใต้คลิปนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ